เทศบาลนครนนทบุรีจัดกิจกรรมที่วัดสมรโกฏภายใต้ความร่วมมือของหลายหน่วยงาน ทั้งสสส กรมการแพทย์แผนไทย วิทยาลัยบรมราชชนนี โรงพยาบาลวิมุตติเทพธาริน และศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาล หนึ่งถึงสิบเอ็ด ร่วมเสริมสร้างความรู้เรื่องอาหาร ออกกำลังกายและเมนูลดหวานมันเค็ม ที่ปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันโดยมีผู้เข้าร่วมโครงการต่อเนื่อง เจ็ดสิบเก้า คน ติดตามประเมินสุขภาพนานกว่า หนึ่ง ปี สร้างชุมชนต้นแบบสยบเบาหวาน พบประชาชนสุขภาพดีขึ้น ผลกลุ่มที่มีสุขภาพดีเช่น ลดไขมันช่องท้อง เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ และค่าน้ำตาลในเลือดในช่วง สองถึงสาม เดือนดีขึ้น รวม สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบห้าจุดสองเก้า
เพื่อประชาชนมีสุขภาพอนามัยที่ดีในส่วนนี้นะครับ เรามีโครงการดีๆที่จะทำให้สุขภาพด้านสุขภาพดีเยอะมาก หรือแม้กระทั่งหมอเนี่ย จัดทำโครงการเรื่อง แว่นสายตาเพื่อการมองเห็นเพื่อความสะดวกเนี่ยแต่เรื่องโครงการต่างๆทำเยอะมาก ทำเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ย มีความสะดวกสบาย แล้วเรื่องชมรมออกกำลังกายทางด้านสาธารณสุขเนี่ยก็จะมีชมรมออกกำลังกายผู้สูงอายุออกกำลังกายกัน จัดเป็นชมรมมีเงินสนับสนุนส่งเสริมให้ทุกคนไปออกกำลังกาย เพราะเราคิดว่าการออกกำลังกายเนี่ย ทำให้เราเซฟค่ารักษาพยาบาลไปเยอะ
ก็ในในวันนี้นะฮะเรา ดูแลผู้สูงอายุเป็นจำนวนมากที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพ ซึ่งเราก็ต้องสร้างความรู้ความเข้าใจ แล้วก็สร้างแรงจูงใจในการปรับพฤติกรรมให้กับผู้ป่วยนะฮะเพื่อให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่อีกจุดหนึ่งที่เรามองไปถึงในเรื่องของกลุ่มเด็กวัยรุ่นด้วยนะเพราะว่ากลุ่มนี้ จะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ซึ่งปัจจุบันด้วยสถานการณ์ในเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการออกกำลังกายเรื่องอาหารฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายเนี่ย เป็นน่าเป็นห่วงกับเด็กๆวัยรุ่นแล้วก็เด็กๆในในรุ่นนี้เหมือนกันเพราะว่าเขาอ่ะ ในอนาคตอีกสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า ผมว่าสถานการณ์มันจะรุนแรงกว่าปัจจุบันเพราะว่า ด้วยการใช้ชีวิตต่างๆเขาไม่เอื้อในการที่จะมีสุขภาวะที่ดีเลยนะครับก็อาจเราจะมีโครงการต่อไปที่จะลงไปในโรงเรียนในในกลุ่มเด็กและวัยรุ่นต่างๆผ่านทางสภาเด็กและเยาวชนด้วย
เทศบาลนครนนทบุรีตั้งเป้าขยายผลสู่ชุมชนในเมืองนนท์ให้ประชาชนดูแลสุขภาพกันเองได้ พร้อมต่อยอดโมเดลสยบเบาหวานให้ยั่งยืน